เฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะนี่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 อ๋อสู้คนอื่นนะทุกคน ขอเปลี่ยนก่อนเอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่โอ้โหตัวแตก สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับอันนี้ผมมาอยู่ในเกม Squid Game ทุกคนแต่ว่าเป็น Squid Game แบบ เอฟ พี เอส คือถือปืนยิงกันอะ ซึ่งตอนนี้ผมเข้ามาคือกรุณาเลือกทีมก่อน ผมขอเป็นผู้เล่นก่อนแล้วกัน ใช้ปืนอ๋อมีให้เลือกปืนด้วยครับทุกคน เดี๋ยวผมเลือกอันนี้ก่อนแล้วกัน สี่หก สี่หก ใช่บอกว่า สี่หกวะโหโคตรเก่าเลยพูด สี่หก <laughs> มา เริ่มแล้วคือยังไง อ่ะ อ๋อโอเค แล้วยังไงนี่ผมต้องไปสู้กับใครนี่อ๋อสู้กับนู่นครับนี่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  นี่ เฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะนี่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 อ๋อสู้คนอื่นนะทุกคน ขอเปลี่ยนก่อนเอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่โอ้โหตัวแตก <laughs> ตัวแตก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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  ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ เฮ้ยเปลี่ยนกระสุนซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยตัวแตกเอ้ยเอ้ยตัวแตกแล้วเอ้ยตัวแตกเหมือนกันเฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ยได้อยู่นะเดี๋ยวผมต้องหลบหน่อย นี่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  เก็บไปสองเปลี่ยนกระสุนก่อนเอ้ย โอ้โหยิงโอ้โหตัวแตกแล้วด้วยเอ้ยโอ้โหมันตายกันง่ายนะอันนี้ นี่ด่าอะไรเนี่ย นี่ ขี้ซุ่มเหรอขี้ซุ่มขี้ซุ่มเหรอเราอ่ะฮะ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนี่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  โอ้โหสนุกนะสนุกนะยิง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 เอ้ยโอเคครับ เริ่มมาผมใช้ปืนที่แบบเกมให้มาอยู่นะ นี่ตัวแตกไปแล้ว โอเค อืมค่อยๆยิงค่อยๆยิง โอ้ยแพ้ อือตังค์เท่าไหร่ตอนนี้อันนี้ถ้าเป็นปืนเบาอ้าว เริ่ม โอ้โหเอ้ยแน่นอนอันนี้ ปืนแรงขึ้น เฮ้ยใช้ได้อยู่ อุ้ย โอ้โห ตัวแตก โอ้ ใครชนะ ทหารชนะครับ มา โอ้โห ทหารโคตรเยอะ โอ้โห ทหารเยอะมาก ยังไงต่อทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ อ่า นับถอยหลังเริ่มเกมอีกรอบครับ ขอดูอีกรอบ ขอดูอีกรอบ เพราะเมื่อกี้ผมเข้ามายังงงๆอยู่ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ มันดิ เอาวันนี้ มา สู้กัน ไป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  โอ้โห ตัวแตก ตัวแตกแล้วหนึ่ง โอเค จัดการครับ จัดการ จัดการ เอาให้อยู่ ให้อยู่ ให้อยู่ครับ เอาให้อยู่ โอ้โห เสียดายนะครับ อื้อหือ โอ้โห เดือดมากเลย เฮ้ย ใครมายิงอ้อมหลัง เฮ้ย สนุก สนุกดีครับ มา โคตรเดือด โคตรเดือด โอ้โห หัวแตก อื้อหือ โอเค เล่นต่อครับ โอ้ยเล่นเคาน์เตอร์ อ๋อ มาถึงมีบาเรียป้องกันอยู่ โอ้โห มา มาครับ โอ้เริ่มเข้ามือแล้ว อุ้ย โอ้โห มาจากข้างหลังครับทุกคน เฮ้ย สนุกอยู่ สนุกเลย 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 มา ไปไปไปเราอ้อมบ้างเราอ้อมบ้างไปไปไปลุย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 แต่ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอ้โหเข้ามาเล่นเกมจนเพลินนะครับ ลืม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  โอ้โหตัวแตกตัวแตก โอ้โห เฮ้ยสนุกอยู่สนุกอยู่ครับทุกคน มันดูจ่อยิงกันมากอ่ะ <laughs> เสียดาย โอเคครับเกมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าอ่ะลองดูอีกสักหน่อย ลองดูอีกสักหน่อยลองดูอีกสักหน่อย โอ้โห ยิงกระจุยยิงกระจุยยิงกระจุย โอ้โหแพ้อีกแล้ว โอ้โหเสียดาย เสียดายไว้ ไปเกาะกลุ่มกันไว้ทุกคนเกาะกลุ่มกันไว้ โอ้โหโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหตามล่าครับตามล่าตามล่าเอ้ยสนุกเหมือนกันนะ แต่ว่าเราคะแนนยังตามอยู่เยอะเลยครับทุกคน อื้อหือ อื้อหือ โอ้โหมีคนตามมา ไม่ได้ละไม่ได้ละ ต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อยต้องบู๊หน่อยครับทุกคน เสียดาย เสียดายจัง โอ้โห โอ้โหยิงกระจุย โอ้โหยิงกระจุยฮะ ดูสิครับโอ้โหกระหน่ำเลยครับตอนนี้ต้องบอกว่า ยิงกระจุยมาเราเดินอ้อมฝั่งนี้ต่อ นี่ เสียดาย ร้อยสี่สิบมาลุยต่อครับโอ้โหเกมมัน เดือดใช้ได้เดี๋ยวเราเล่นจบรอบนี้น่าจะพอครับผม อีกห้านาทีเท่านั้น โอ้โหแต่สีแดง แต่ผู้คุมนี่ยิงกันกระจุยนะครับสีเขียวไม่น่าจะชนะเขารอบนี้ เรียบร้อยเลยครับ อ่ามาเรามาเล่นนี้ต่ออันนี้อันนี้อันนี้จะมีเป้าครับ อันนี้จะมีเป้าแต่ว่า แต่ว่าอีกอันหนึ่งไม่มีเป้าครับทุกคน ใช้ในส่วน โอ้โหอันนี้โหดจังวะ โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้โหเสียดาย ต้องในนี้ต่อครับเฮ้ยมันมีเป้าอ่ะเลยชอบ โอ้ยมึงนี่นะ มาต่อครับ โอ้โห โหคะแนนเริ่มห่างไปเรื่อยครับตอนนี้ คิดจะมานี่เหรอฮะเอาเซ่เอาเซ่ เอาครับกระหน่ำเข้าไปโอ้น่าจะไม่ทันครับสามนาที เราจะแซงเขาทันหรือเปล่า นี่ โอ้โหตายเร็วด้วยครับ โอ้โห เราขอหลักร้อยหน่อยเว้ย มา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  กระหน่ำกันเป็นชุด กระหน่ำกันเป็นชุดเข้าไปกระหน่ำกันเป็นชุดเข้าไป มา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 ไอ้นั่นอยู่ข้างบนใช่ไหมนี่นี่นี่ยิงซะเก็บไปหนึ่ง โอ้โหหลักร้อยแล้วครับทุกคน อีกสองนาทีเท่านั้น ไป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 เออพอนี่มีเป้าแล้วง่ายหน่อยครับ ไม่แย่ไม่แย่ ตายเลยครับ เหลืออีกสองนาทีครับมาเลยกันต่อวันนี้ผมมีสองร้อยกว่าอ่ะลองดู ไหนลองใช้อันนี้สิ มีเป้ามาเอ้ยมีเป้าเหมือนกันทุกคน อันนี้มีเป้าอันนี้มีเป้าลองดูลองดูลองดูแรงไหมลองดูว่าแรงไหม เป็นเหมือนปืนกลเบาครับทุกคน เพราะว่ามันโดนแค่สิบห้าอ้าวไอ้นี่มา โอ้โห เสียดาย เอาอันนี้ไปดีกว่าหนักดีปืน เนี่ยโดนทียี่สิบสองเลย นี่หัวแตก หัวแตกเลยครับทุกคนมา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  นี่แรงด้วยผมว่าอันเดิมมาแรงครับ เนี่ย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 เห็นปะ โคตรแรง ปืนปืนแรกที่ได้มานี่คืออย่างแรงครับทุกคนนี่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  โอ้โหร้อยสิบหกโหตามเยอะเลยครับตอนนี้ ตามเยอะตามเยอะตามแยะ โอ้โหมีบาเรียป้องกันก่อนแต่ตอนแรกเกิดมามีบาเรียป้องกันก่อนมาเอาบ้าง นี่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  ใส่ได้ใส่เอาไปก่อนนี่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  โอ้โหโดนกลับบ้างครับ อีกห้าสิบวิครับทุกคน เฮ้ยมันอยู่นะ บูดิชอบ เหมือนเคาน์เตอร์แล้วทุกคนเหมือนเราเล่นเคาน์เตอร์เลย ใครที่แบบชอบเล่นเคาน์เตอร์นี่แบบว่าน่าจะมัน แบบถือปืนยิงกันเลยทีเดียวจบๆอะไรอย่างนี้ โอ้โหน่าจะไม่ทันแล้วครับร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบกับร้อยแปดสิบ โอ้โหแลกกันเลยครับ โอ้โหน่าจะไม่ทันแล้ว อีกสิบห้าวิครับทุกคน เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยยิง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 
<laughs>
โอ้โห เสียดายครับทหารชนะ อื้อหือโอ้โห ผมฆ่าหกสิบเจ็ดเลยอะทุกคน ก็คือฆ่าเยอะสุด ฆ่าโหดมาก โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ